สวัสดีค่ะ วันนี้ ต่อนะคะ ต่อรสายตนะยมกะนะคะ อาจจะงงนะคะคราวที่แล้วเนี่ยค่ะ เราพูดถึงเรื่อง คันธายตนะยมกะ คันธายตนะแล้วก็ต่อด้วยรสายตนะยมกะ เขาเหมือนเป็นคู่กันนะคะ คล้ายๆกัน เราจะพยายามจับอะไรที่มันคล้ายๆกันอยู่ด้วยกันนักศึกษาจะได้ มีเครื่องหมายมีจุดสังเกตค่ะเราข้ามอะไรไปค่ะเราข้ามกายายตนะยมกะนะคะ แล้วข้ามรูปายตนะยมกะ มีเหตุผลค่ะเดี๋ยวเรารอจบอันนี้ก่อนนะคะแล้วคราวหน้าเราจะพูดถึงกายายตนะรูปายตนะ และธรรมายตนะ เปรียบเทียบกันดูค่ะอะไรที่เหมือนกันอยู่ด้วยกันแล้วเราจะรู้สึกสบายใจค่ะว่าเขาเป็นกรุ๊ปเดียวกันคราวนี้พูดถึงรสายตนะยมกะค่ะจะเห็นว่าตัวหนังสือเยอะมากเยอะมากนะคะท่องยังไง เราจะจำได้เหรอนะคะ ได้นะคะถ้านักศึกษาใส่ใจ แต่ว่า ก็ไม่เคยมีประวัติว่าให้แสดงองค์ธรรมของรสายตนะยมกะแต่สิ่งที่จะต้องนักศึกษาต้องท่องแน่นอนค่ะอยู่ในหลักสูตรหน้า8นะคะเดี๋ยวเรามาว่ากันทีหลังค่ะเรามาว่าสิ่งสำคัญทีหลังแต่มาดูรสายตนะยมกะอยู่ในหลักสูตรหน้า7นะคะ รโสค่ะรโส รสเนี่ยค่ะรสมี4ตอนคราวที่แล้วเราเรียนเรื่องกลิ่นนะคะกลิ่นมี4ศีลคันโทสมาธิคันโทปัญญาคันโท แล้วก็คันธายตนังคราวนี้เขาคล้ายๆกันรสกลิ่นแล้วก็รสรสมี4นะคะ เราก็จะรู้แล้วล่ะแล้วเอ๊ะอะไรที่เราเคยกินเป็นรสอะไรนะรสต่างๆเราเรียกว่ารสายตนังนะคะองค์ธรรมคือรสารมณ์อันนี้เราคุ้นเคยอันนี้มาดูเพิ่มเติมค่ะว่า ถ้ารส4ค่ะรสะมี4เราจำวิภังคบาลีไว้ก่อนนะคะอันนี้ต้องจำค่ะอัฏฐรโส ธัมมรโส วิมุตติรโส แล้วก็รสายตนังเนื่องจากเขายาวก็เลยจะใช้เครื่องหมายเอาตัวเลขมาแทนนะคะ1 2 3 4รสะทั้ง4นะคะอัฏฐรสธรรมรสวิมุตติรสเนี่ยค่ะ ถ้าหากว่าเราใช้คำว่าโลกุตตรธรรมนักศึกษาจะคุ้นเคยกว่านะคะโลกุตตรธรรมจะมีอะไรบ้างนะคะ จำได้ไหมคะโลกุตตรธรรมก็คือโลกุตตรจิต8นะคะเป็นมรรคจิต4ผลจิต4แล้วยังมีโลกุตตรธรรมอีกอันนึงนะคะคือนิพพานค่ะรวมกันแล้วเราเรียกว่าโลกุตตรธรรม9นะคะมรรค4ผล4นิพพาน1นะคะ ในจำนวนโลกุตตรธรรม9เราจะได้อัตถรสธรรมรสวิมุตติรสอันนี้คือองค์ธรรมรวมแล้วยังต้องมีหรืออีกในหนึ่งค่ะอัตถรสนะคะอัตถรสก็คือปรมัตถธรรมแต่ไม่หมดนะคะธรรมรสนะคะก็คืออะไรเดี๋ยวเราว่ากันวิมุตติรสเหมือนเดิมค่ะคือนิพพานเขาจะมีสองใน ในแรกเป็นโลกุตตรธรรม9แบ่งเป็นอัตถรสะธรรมรสะและวิมุตติรสะส่วนอีกในหนึ่งเนี่ยค่ะเขาจะเอาปรมัตถธรรมมาค่ะ มาแยกนะคะมาแยกเป็น3รส3รสรสที่4ก็คือ รสต่างๆที่เรารู้กันแต่รสต่างๆที่เรารู้กันเราจะรู้ในชั้นมหาโทนะคะว่า เราจะมีเปรี้ยวหวานมันเค็มขมฝาดนะคะรสจะมีอยู่ทั้งหมด1 2 3 4 5 6เราเดี๋ยวไปจำทีหลังนะคะ เปรี้ยวหวานนะคะ เค็มเรารู้นะแล้วมันคืออะไรเปรี้ยวหวานมันเค็ม แล้วเผ็ดไม่มีเผ็ดไม่ใช่เป็นรสต่างๆเผ็ดอันนั้นมันก็จะเป็น ตรงกับภาษาอังกฤษนะคะว่า hot ใช่ไหมคะไม่ใช่ spicy นะ hot นะก็คือร้อนอันนั้นก็ลึกเกินไปก็ไม่เป็นไร มันเผ็ดอันนั้นมันน่าจะเป็นเรื่อง ของโผฏฐัพพารมณ์มากกว่านะคะเป็นร้อนเป็นเรื่องเกี่ยวกับร้อน มาดูกันนะคะว่า อัตถรโสธรรมรโสวิมุตติรโสกับรสายตนังเขาต่างกันยังไงนะคะ อัตถรโสค่ะ อัตถรสะองค์ธรรมคืออัตถรสะคือผลจิตตุบาสี ธรรมรโสองค์ธรรมคือธรรมรสะคือมรรคจิตตุบาสีปกติต้องมรรคแล้วค่อยผลแต่ทีนี้อัตถรสเนี่ยค่ะเขาเป็นผล ธรรมรส เป็นเหตุนะคะจำให้ดีนะคะ อัตถรสธรรมรสอัตถรสคือผลของธรรมรสนะคะอัตถรสะคือผลจิตตุบาทสี่นะคะธรรมรสะคือมรรคจิตตุบาทสี่วิมุตติรสะคือนิพพาน แล้วมาดูในที่สองในที่สองจะพูดยากค่ะหรืออีกในหนึ่งอัตถรสะคือปรมัตถธรรมเราจะไม่ใช้ปรมัตถธรรมสี่เด็ดขาดเนื่องจากปรมัตถธรรมสี่มีจิตเจตสิกรูปนิพพานเราจะเอานิพพานมาเป็นวิมุตติรสะนะคะฝั่งนี้อัตถรสะก็ห้ามพูดปรมัตถธรรมสี่เพราะเขาไม่มีนิพพานอัตถรสะคือปรมัตถธรรมมีกุศลธรรมอกุศลธรรมเป็นต้น เว้นรสารมณ์เนื่องจากว่ารสารมณ์เขาเป็นองค์ธรรมของรสายตนะนะคะเขาไม่ได้อยู่ในอัตถรสะ ในปรมัตถธรรมคือจิตเจตสิกรูป ในรูปนั้นนะคะ จะต้องเว้นรสารมณ์ไป ตรงนี้ก็อาจจะยากนิดหน่อยนะคะ อัตถรสะคือปรมัตถธรรมมีกุศลธรรมอกุศลธรรมเป็นต้น เว้นรสารมณ์ ปรมัตถธรรมมีนะคะ ไม่ใช่ปรมัตถธรรม4ธรรมรสะคือวจีเพทะสัทธะสัทธะคือเสียงนะคะ วจีก็คือคำพูดนะคะ ก็คือ บทสวดอันนี้ค่ะ วจีเพทะสัทธะเนี่ยค่ะ มีกุศลธรรมาอกุศลธรรมา อย่างเวลาที่เราสวดมนต์เนี่ยค่ะ เขาบอกว่าธรรมรสะคือวจีเพทะสัทธะ มีกุศลธรรมาอกุศลธรรมาเป็นต้น ซึ่งนักศึกษาก็ไปถามจากอาจารย์ที่ เรียนสดหรือว่าเรียนในห้องนะคะ วิมุตติรสะเหมือนเดิมค่ะ คือนิพพานนะคะ รสที่4เนี่ยค่ะ รสายตนังคือรสารมณ์ สรุปว่ายังไงนะคะ สรุปว่าอย่างนี้ค่ะ ระโสมี4มีวิภังคบาลีว่าอัทรโสธรรมรโสวิมุตติรโสและรสายตนังนะคะ ส่วนองค์ธรรมของเขาก็คือที่พูดกันยาวๆกันตะกี้เนี่ยค่ะ วิธีสร้างคำ ปุจฉา คิดว่านักศึกษาต้องแม่นแล้วนะคะเรายังอยู่ในปทโสธนวาระเหมือนเดิม เวลาเราสร้างนะคะ สร้างอนุโลมปุจฉา ถ้าเป็นรสายตนะยมกะ ก็แต่งว่ารโสรสายตนันติ ธรรมที่ชื่อว่ารสะ ชื่อว่ารสายตนะใช่ไหม พอเป็นปฏิโลมปุจฉาก็ย้ายสังสยะมาเป็นสันนิฐาน ย้ายสันนิฐานมาเป็นสังสยะว่า ปฏิโลมปุจฉารสายตนังระโสติ ธรรมที่ชื่อว่ารสายตนะ ชื่อว่ารสะใช่ไหมนะคะ แล้วมาดูปัจจนิค่ะ อนุโลมปุจฉาเราก็แค่เติมนะ แค่เติมนะข้างหน้าสันนิฐานกับนะข้างหน้าสังสยะเป็นอนุโลมปุจฉานะระโสนะรสายตนันติ ธรรมที่ไม่ชื่อว่ารสะ ไม่ชื่อว่ารสายตนะใช่ไหม ปฏิโลมปุจฉาก็สลับที่การเป็น นะรสายตนัง นะระโสติ ธรรมที่ไม่ชื่อว่ารสายตนะ ไม่ชื่อว่ารสะใช่ไหม ทีนี้แพทเทิร์นนี้ก็ต้องยังจำอยู่ตลอดนะคะ ตรง7อามันตา5ถ้าไม่ใช่คา ชิว สัทโท คือเสียง สัมผัสคือโผฏฐโพ และมโน ไม่ใช่5อายตนะนั้นนะคะ ต้องตอบโดยตรงนะคะ โดยตรงก็คือเอาบทเดียวขึ้นก่อน เนื่องจากว่าองค์ธรรมเขามีมากกว่า1ค่ะ เราก็เห็นแล้วนะคะว่าระโสเนี่ยค่ะเขามีตั้ง4ค่ะ ระโสมีตั้ง4ลองมาดูนะ ว่าในจำนวน4รสเนี่ยค่ะ เขาชื่อว่ารสายตนังไหมชื่อว่ารสายตนะไหมลองดูนะ อัทรโส ชื่อว่ารโส ธรรมรโสก็ชื่อว่ารโส วิมุตติรโสก็ชื่อว่ารโส รสายตนังก็ชื่อว่ารโสเพราะรโสมีสีนะคะรสมีสีรสเนี่ยค่ะ เราก็จะเห็นว่าอัตถรสธรรมรสวิมุตติรสและรสายตนะ ทั้งหมดนี้ใครที่ชื่อว่ารสายตนะได้บ้างนะคะก็คือคนนี้ค่ะรสายตนังเนี่ยค่ะเขาชื่อว่ารสะก็ใช่ชื่อว่ารสายตนังก็ใช่ส่วนหมายเลข1 2 3เขาชื่อว่ารสะแต่ไม่ชื่อว่ารสายตนะ นะคะเครื่องหมายเหมือนกัน ให้พูดครั้งเดียวพูดว่า พูดองค์ธรรมบทเดียวก่อนว่าอัทรโสธรรมรโสวิมุตติรโสนะคะ ใช้รหัสว่า1 2 3ไม่มี4นะคะขอลบนะคะ1 2 3นี้ชื่อว่ารสะ แต่ไม่ชื่อว่ารสายตนะ นะคะส่วนรสายตนะเนี่ยค่ะชื่อว่ารสะก็ใช่ชื่อว่ารสายตนะก็ใช่อีกทีหนึ่ง อัทรโสธรรมรโสวิมุตติรโส รโส นะรสายตนัง รสายตนังรโสเจวะรสายตนันจะ แปลนะคะ อัทรสะธรรมรสะวิมุตติรสะชื่อว่ารสะ แต่ใช้นะนะคะแต่ไม่ชื่อว่ารสายตนะ รสายตนะชื่อว่ารสะก็ใช่ชื่อว่ารสายตนะก็ใช่ใช้เจวะจะนะคะส่วนรสายตนังเอานฤคหิตออกปุ๊บใส่ยอหญิงแทนนะคะก็กฎเดิมค่ะ มาพูดถึงองค์ธรรมค่ะในอนุโลมปุจฉานะคะรโสเป็นสันนิฐานบทรสายตนังเป็นสังสยบท องค์ธรรมของสันนิฐานบทได้แก่จะยาวหน่อยนะคะ อัทรสะคือผลจิตตุบาทสี่ธรรมรสะคือมรรคจิตตุบาทสี่วิมุตติรสะคือนิพพานหรืออีกในหนึ่งอัทรสะคือปรมัตถธรรมมีกุศลธรรมอกุศลธรรมเป็นต้นเว้นรสารมเพราะว่าในปรมัตถธรรมเนี่ยค่ะ เขาจะต้องมีรสารมใช่ไหมแต่รสารมไปเป็นองค์ธรรมของรสายตนะแล้วเพราะฉะนั้นอัทรสะก็ต้องเว้นเขานะคะ ธรรมรสะคือวจีเพทะสัทธะมีกุศลธรรมาอกุศลธรรมาเป็นต้น วิมุตติรสะคือนิพพาน และองค์ธรรมสองบทนะคะ และรสารมณ์ องค์ธรรมของสังสยบทได้แก่องค์ธรรมหมวดหลังเท่านั้น หรือรสารมณ์เท่านั้น ก็จะยาวหน่อยองค์ธรรมพูดเยอะหน่อยนะคะ แล้วมาดูปฏิโลมปุจฉาค่ะ รสายตนังรโสติธรรมที่ชื่อว่ารสายตนะชื่อว่ารสะใช่ไหมนะคะ ก็ตอบอามันตา วิตชนะอามันตาใช่ องค์ธรรมของสันนิฐานบทและสังสยบทได้แก่รสารมณ์ ก็จะง่ายนะคะ แต่องค์ธรรมยาว พอจำยากนิดนึง มาดูปัจจนิกค่ะ อนุโลมปุจฉา ณรโส ณรสายตนันติ ธรรมที่ไม่ชื่อว่ารสะ ไม่ชื่อว่ารสายตนะใช่ไหมนะคะ คำว่าณรโสปัจจนิกเนี่ยค่ะ สามารถไปดูฝั่งนี้ได้ แต่อนุโลมห้ามมาดูปัจจนิกนะ ตามกฎเดิมค่ะ ณรโสเนี่ยค่ะ เขาก็จะมีปรมัตถธรรมและบัญญัติธรรม ปรมัตถธรรมจากอายตนะ 12 ไปเป็นรโสอยู่ 1 ก็คือรสายตนะแล้ว เพราะฉะนั้นนะคะ อายตนะก็จะเหลือแค่ 11 นะคะ เว้นรสะทั้ง 4 นะคะ แล้วก็รวมบัญญัติธรรมเข้าไปด้วย องค์ธรรมของณรโสก็เป็นอายตนะ 11 บัญญัติ เว้นรสะทั้ง 4 บางคนก็สงสัย เอ๊ะ เดี๋ยวเว้นอยู่หลัง เว้นอยู่หน้าบัญญัติ ก็ในปทโสธนวาระเขาก็จะเอาตัวเว้นอยู่ข้างหลังนะคะ แต่จะเอาอยู่หน้าบัญญัติก็ไม่ผิดค่ะ มานะ ถ้าวิสัชนาวอามันตา องค์ธรรมของสันนิฐานบทและสังสยบทได้แก่อายตนะ 11 บัญญัติเว้นรสะทั้ง 4 เราย้ำกันบ่อยๆนะคะ แพทเทิร์นนี้จะทำให้นักศึกษามั่นใจค่ะว่าถูกต้อง 100% แล้วมาดูปฏิโลมปุจฉาค่ะ ณรสายตนัง ณรโสติ ธรรมที่ไม่ชื่อว่ารสายตนะ ไม่ชื่อว่ารสะใช่ไหม เราดูนะ ใครที่ไม่ชื่อว่า รสายตนะบ้างค่ะ ก็คือมีชื่อว่ารสายตนะคนเดียวใช่ไหม แปลว่า คนนี้เขาก็ไม่ชื่อนะคะ ไม่ชื่อว่ารสายตนะ คนนี้ก็ไม่ชื่อ ไม่ชื่อ ไม่ชื่อ จะชื่อว่ารสายตนะมีคนเดียวคือรสายตนะ คนที่ไม่ชื่อมี 1 2 3 และ 4 เนี่ยค่ะ เขาชื่อว่ารสะใช่ไหม ดูนะ คนนี้นะ อัฏฐารโสก็ชื่อว่ารสะ นามรโสก็ชื่อว่ารสะ วิมุตติรโสชื่อว่ารสะค่ะ และนรโสเขาไม่ชื่อว่ารสะนะคะ เราก็ดูกันว่า คนที่ไม่ชื่อว่ารสายตนะ ก็จะมีเลข 1 2 3 1 2 3 จะเห็นว่าองค์ธรรมบทเดียวจะต้องทแยงกัน ต้องตรงกันเสมอตามกฎนะคะ ในนี้วิสัชนาโดยตรงเป็น 7 ปฏิโลมปุจฉาของปัจจนิกก็เป็นโดยตรง 7 องค์ธรรมบทเดียวต้อง เป็นตัวเดียวกันนะคะ คืออัทรโสธรรมรโสวิมุตติรโส ณรสายตนัง ระโส อัทรสะธรรมรสะวิมุตติรสะไม่ชื่อว่ารสายตนัง แต่ชื่อว่ารสะ ปฏิเสธโดยการเอาหน้าออกนะคะ แล้วดูค่ะที่ตรงนี้ก็คือทำให้นักศึกษาต้องแม่นยำนะคะ ตรงนี้นักศึกษาต้องพยายามนะคะ พยายามพูดให้ได้ ก็จะมีเทคนิคว่าวิภังคบาลีองค์ธรรมสองบทของปฏิโลมปุจฉาในปัจจนิกนัยค่ะ ต้องพูดย้อนสอนจากหลังมาหน้า พูดจากเว้นสังสียะก่อนแล้วก็เว้นสันนิฐาน เนื่องจากว่าผิดๆเนี่ยค่ะ องค์ธรรมเขาเยอะจังเลยนะคะ คืออายตนะ 11 บัญญัติเว้นรสะทั้ง4เขาไม่มีวิภังคบาลีโดยตรง เราจะต้องใช้วิธีพูดโดยการเว้นใช้ทัปเปตวาเข้ามาช่วยนะคะ พูดจาก 1 ไป 2 แบบย้อนสอนนะคะ ย้อนสอน พูดเว้นอย่างนี้ว่าระ จริงๆเขาต้องเป็นระสังนะคะ ระสังเวลาเว้นเนี่ยค่ะ ก็ศัพท์บาลีก็จะต้องเว้นอะไรก็ต้องใช้นฤคหิตนะคะ นะไม่ใช่ขอโทษค่ะ ระสันจะเวลาเว้นต้องเอานะออกทุกครั้งนะ ระสันจะ ระสายตนันจะนะคะเอานฤคหิตมาแปลงเป็นยอหญิงแล้วค่อยลงจะ ระสันจะระสายตนันจะทเปตวานะคะ ยกเว้นรสะและรสายตนะเสียแล้ว และอย่าลืมนะคะอวเสสาค่ะ เราใช้ในจักขายตนะโสตายตนะคันธายตนะ แล้วเราก็ยังใช้ในรสายตนะใช้อวเสสานะคะทำที่เหลือนอกนั้น ณเจวะชี้ผิดอีกแล้วณเจวะรสะ ทำไมณเจวะรโสณจะรสายตนัง ตรงองค์ธรรมสองบทนี้ค่ะจะทำเรางงๆบ่อยมากนะคะ พูดใหม่รสัญจะ รสายตนันจะทเปตวาอวเสสาณเจวะรโสณจะรสายตนังนะคะ เจวะจะใช้ใน องค์ธรรมสองบทนะคะ ขออนุโลมนัย ถ้าเจวะจะใช้ใน ปัจจนิกนัยเราองค์ธรรมสองบทในปัจจนิกนัยเราต้องใส่ณเจวะณจะนะคะแค่เพิ่มณมาเฉยๆ ทีหนึ่งรสัญจะรสายตนันจะทเปตวา อาวเสสาณเจวะรโสณจะรสายตนังนะคะ เวลาแปลองค์ธรรมสองบทแปลอย่างนี้ค่ะยกเว้น รสะและรสายตนะเสียแล้วธรรมที่เหลือนอกนั้นไม่ชื่อว่ารสะและไม่ชื่อว่ารสายตนะ แต่ยากตรงนี้ยากตรงองค์ธรรมสองบท ในปฏิโลมปุจฉานะคะณรสายตนังเป็นสันนิฐานบทณรโสเป็นสังสยบทองค์ธรรมของสันนิฐานบทได้แก่ก็คือ1 2 3นะคะอัฏฐรสะคือผลจิตตุบาท4ธรรมรสะคือมรรคจิตตุบาท4วิมุตติรสะคือนิพพาน หรืออีกในหนึ่งอัฏฐรสะคือปรมัตถธรรมมีกุศลธรรมอกุศลธรรมเป็นต้นเว้นรสารมณ์ธรรมรสะคือวจีเพทสัทธะมีกุศลธรรมาอกุศลธรรมาเป็นต้นวิมุตติรสะคือนิพพานและองค์ธรรมสองบทฝ่ายปัจจนิกนะคะและอายตนะ11บัญญัติเว้นรสะทั้ง4ค่ะองค์ธรรมของสัสยบทได้แก่องค์ธรรมหมวดหลังเท่านั้น ถ้านักศึกษายังรู้สึกว่ามีปัญหานะคะนักศึกษาต้องดูตั้งแต่แรกวิธี แต่ง ปุจฉาแล้วก็วิธีวิสัชนาเทคนิคอยู่ฝั่งนี้ แล้วที่สำคัญคือนักศึกษาต้องจำองค์ธรรมค่ะซึ่งยากนะคะเป็นส่วนที่ยากที่สุดนะคะจำองค์ธรรมจำอะไรบ้างจำทั้งหมดเลยนะคะจำวิภังคปาลีจำองค์ธรรมแต่ว่าเขาไม่นิยมออกตรงนี้เลยนะคะตรงนี้ต่างหากค่ะที่นิยมนักศึกษาเห็นตัวหนังสือเยอะๆอย่าตกใจนะคะมองไม่เห็นก็ดูหนังสือในหลักสูตรหน้า7เอานะคะเขาจะมีบอกไว้เพราะว่ายกมานี่เป็นวิธีคิดที่ให้ดูง่ายขึ้น และดูว่าหลักสูตรหน้า8นะคะนักศึกษาเปิดดูนะแล้วก็ท่องเอาค่ะเขาจะมักถามว่ารสะมีกี่อย่างคืออะไรบ้างให้อธิบายนะคะเรารู้ว่ารสะมี4ค่ะจำตรงนี้ท่องทุกคำนะคะว่ารสะมี4อย่างคือ อัฏฐรสะธรรมรสะวิมุตติรสะและรสายตนะนะคะหรือรสารมณ์เนี่ยค่ะ ฉะนั้นนะคะเอาใหม่ค่ะใน4อย่างนี้อัฏฐรสะธรรมรสะวิมุตติรสะที่เรียกว่ารสะนั้นเพราะพระอริยเจ้าทั้งหลายมีความยินดีพอใจในธรรมเหล่านี้ ฉะนั้นธรรมเหล่านี้จึงชื่อว่ารสะ เห็นไหมคะว่าที่เราพูดกันในแรกนะคะว่าอัฏฐรสธรรมรสวิมุตติรสเมื่อรวมกันแล้วเป็นโลกุตตรธรรม9แน่นอนค่ะโลกุตตรธรรม9จะต้องมีได้กับพระอริยเจ้าเท่านั้น และที่เรียกว่ารสนั้นเพราะว่าพระอริยเจ้าทั้งหลายมีความยินดีพอใจในธรรมเหล่านี้ ฉะนั้นธรรมเหล่านี้จึงเรียกว่ารสะ เราต้องโยงให้ดีนะ โลกุตตรธรรม9ต้องโยงกับพระอริยเจ้านะคะ มีความยินดีพอใจในธรรมเหล่านี้ อันนี้ค่ะสีแดงๆจำนะ ส่วนสีดำตรงนี้ก็ต้องจำต่อมาว่า ส่วนอายตนะรสะนั้นเป็นตัวรส เขียนตัวย่อนะคะ มี6รส เปรี้ยว หวาน มัน เค็ม ขม ฝาดนะคะ ปวม คขฟเนี่ยไม่เป็นไรค่ะ นักศึกษาก็จำไปเลย เวลาจะกินข้าวก็เปรี้ยว หวาน มัน เค็ม ขม ฝาดให้ได้6ตัวนะคะ แล้วพอเราจะพูดถึงในที่2พูดอย่างนี้ค่ะว่าอธิบายต่อ อัฏฐะนะคะ อัฏฐะเนี่ยค่ะ อัฏฐะเป็นผลคือประโยชน์ที่รู้ในสภาวะรูปนามนิพพาน ธรรมะนะคะ ธรรมะเป็นเหตุ คือให้รู้สภาวะนี้เป็นจิตเจตสิกรูปนิพพาน กุศลอกุศล วิมุตติความพ้นคือพ้นแล้วจากกิเลสอาสวะทั้งปวง เพราะว่าวิมุตตินี่คือนิพพานนะคะ นักศึกษาก็ไปเปิดดูหลักสูตรหน้า8เป็นวิธีท่อง ก็ตามสเต็ปนะคะ อย่าทำเกินกำลัง นักศึกษาอย่าท่องเกินกำลังนะคะ พยายามรู้ตัวเองนะคะ เราต้องรู้ว่าตัวเองนะคะมีต้นทุนเท่านี้เท่านี้ แต่เราไม่ต้องตกใจกัน เราค่อยๆไปเป็นแบบเต่านะคะ ช้าแต่ชัวร์ ก็เป็นกำลังใจให้นักศึกษาค่ะ สาธุค่ะ